สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาดูพระ อีกรุ่น ที่เป็นพระที่มีคน อยากได้ คนที่มีแล้วก็หวงแหนกันอย่างมากนะครับก็คือ เหรียญหลวงพ่อเต๋ คงทอง นะครับ เห็นไหมครับ เป็นเหรียญเงินก้นถุงนะฮะ คือเหรียญรุ่นนี้เนี่ยสร้างออกมานะครับสร้างออกมาเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ สองพันห้าร้อยเก้า นะฮะ โดยหลวงพ่อเนี่ย สร้างออกมาแล้วก็ แจกจ่ายให้กับพวกพ่อค้าแม่ค้านะฮะที่อยู่แถวจังหวัดนครปฐมแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ เอาไว้ติดกระเป๋าหรือว่าติด เอ่อเวลาพ่อค้าแม่ค้าเขาขายสินค้าที่ตลาดเนี่ยเขาก็จะเอาไว้ในกระป๋องเงินหรือว่า กระเป๋าเงินนะครับ เป็น เหรียญเงินก้นถุงนะฮะชื่อเงินก้นถุง ซึ่งต่อมาเนี่ย ใครที่มีแล้วเนี่ยนะฮะพวก คหบดีต่างๆที่อยู่ในจังหวัดนครปฐมเนี่ย ใครมีพกติดตัวแล้วก็ค้าขายก็ประสบความสำเร็จมีทรัพย์สินเงินทอง นะฮะเหรียญรุ่นนี้ก็เลยหายากแล้วตอนนี้เป็นเหรียญทองแดงกระไหลเงินนะครับเป็นทองแดงกระไหลเงิน นี่สภาพอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ ถือว่ายังโอเคอยู่นะฮะสวยๆ นะครับ ใครมีก็ต่างหวงแหนกันนะฮะ หลังจากนั้นท่านก็เลย นะ มีออกมาอีกรุ่นนะฮะเป็นชื่อรุ่นว่า เงินขวัญถุงนะฮะเป็นรุ่นหลังๆน่าจะออกประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบ หรือ สิบสี่ เลยผมไม่จำปีออกไม่ได้แต่ว่าจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ เขาเรียกเงินขวัญถุง แต่รุ่นแรกๆที่ออกก็คือเงินก้นถุงนะฮะจำให้ได้นะจะเป็นเนื้อเงินเอ้ยเนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับ หลวงพ่อเต๋ท่านเป็นพระที่นะฮะเป็นลูกศิษย์ของท่าน หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ ทาวัดพะเนียงแตกอยู่ นะฮะ วัดสามงามก็อยู่นครปฐมนะครับ นะฮะให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ ก็ใครๆที่อยากจะหาเช่าพระก็น่าจะพอหาได้อยู่นะฮะในตลาดพระ ในร้านพระใหญ่ๆเนี่ยน่าจะมีให้เช่ากันอยู่นะครับก็นะฮะเข้าไปติดต่อติดตามค้นหาได้นะครับ นี่คือเหรียญพ่อเต๋นี่คือรุ่นแรกนะฮะอย่าจำสลับกันนะครับนี่จะมีรุ่นหลังจากก้นถุงแล้วก็จะมีขวัญถุงนะฮะเพราะขวัญถุงนี่จะออกมาครั้งที่หลังนะครับนี่คือเงินก้นถุงนะครับเงินก้นถุงนะฮะก็ฝากเพื่อนๆนะครับชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับผมก็จะได้สรรหาหรือว่าได้หาพระที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นอาจจะมันไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยมาให้ท่านได้ดูกันนะครับเผื่อท่านจะได้ดูว่าเออผมมีพระแบบนี้แบบนี้ก็เอามาดูว่าเอ้ยมันอยู่ในรุ่นไหนแบบไหนเพื่อการศึกษาและก็เพื่อการเก็บนะฮะเพื่อการศึกษาว่าเรามีพระแบบนี้แบบนี้ไว้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันเอาไว้คลิปต่อไปครับผมจะได้นำเสนอพระอะไรก็อย่าลืมติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ